นี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อคุณลืมถอดหูฟัง
No now, will you love me again?
นี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อไม่มีใครอยู่บ้านเฮ้ยซ้ายขวาไม่มี
Just take those old records off the shelf.
นี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อมีสาวสวยขึ้นลิฟต์ด้วย ไปชั้นอะไรชั้นสามค่ะ เวลาคุณอยู่ในห้องน้ำคนเดียวแล้วไม่มีใครอยู่ด้วย ไปร้องเพลงในห้องน้ำดีกว่า
Hit it, Fergie.
All the time I turn around, brothers gather round, always looking at me up and down, looking at my.
นี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อคุณทำกาแฟเขาหก
You know why? Cause I'm a boss.
ดีเพื่อนฉันไปไม่ได้นะ แต่พ่อแม่ฉันรู้ นี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อดิสนีย์พิกซ่ามาถึง ลูกดิสนีย์พิกซ่ามาแล้ว
Who's gonna do? Nigga can't do.
และนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อคุณให้เพื่อนยืมปากกาไปยืมเลยไม่เป็นไรนะน้ำปากกาฉัน ปากกาฉัน เมื่อผู้หญิงเห็นเราเป็นแค่เพื่อน
Sexy can I just pardon my manners?
เฮ้ยสวย
Girl, how you
นี่ไงเพื่อน ยืนขึ้นเลยไปละเมื่อคุณอยากว่ายน้ำในฤดูหนาว
Coming.
ฉันจะทำการบ้านวันนี้ พรุ่งนี้เขาทำนี่คือการโชว์พลังพิเศษอย่างหนึ่ง แวบ แวบ เมื่อคุณทอดไข่ดาวแล้วคิดอะไรเพลินๆ
Summon, I'm a doom, I'm a you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman, innovative, and I made a rubber so that anything you say is ricocheting off of me and
นี่คือความรู้สึกของคุณที่ไม่อยากให้หลานคุณกินโกโก้มากเกินไป รำคาญโยนแม่ง